น่ากินบ่ น่ากินบ่ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้แม่นุชมาพร้อมกับนี่จ้า เห็ดแตรเนาะจ้า เห็ดแตรดำ หรือว่าทรัคคันตะเรนในภาษานอร์เวย์เนาะ ส่วนภาษาอังกฤษเดี๋ยวแม่นุชขึ้นให้เนาะ ที่พาบุกป่าฝ่าดงไปเก็บมานั่นเองจ้า นี่แม่นุชก็ล้างทำความสะอาดละ เวลาล้างต้องแกะออกแบบนี้จ้ะ ต้องฉีกเขาออก เพราะว่าขาเขาเป็นฮูเนาะ เผื่อมีเศษนู่นเศษนี่ เผื่อมีทาก มีหนอน มีแมลง มีอิหยังอยู่ในนี่เนาะ แม่นุชก็ล้างเรียบร้อย สะเด็ดน้ำมาแล้วเนาะ มื้อนี้แม่นุชสิพาเฮ็ดก้อยเห็ดแตรนั่นเองจ้า นี่เนาะ ก็ได้มาหลายเติบจ้ะ แม่นุชล้างแล้วแม่นุชก็สะเด็ดน้ำใส่ในตะแกรงแบบนี้ไว้เนาะ ก็จะเอามาลวกจ้ะ ลวกแล้วก็เฮ็ดก้อยเห็ดนั่นเองเนาะ ก็เฮ็ดก้อยสไตล์อีสานบ้านเฮาคือว่านั่นล่ะเนาะจ้ะ เห็ดแตร เบิ่งแบบนี้คือจั่งหลายๆ แต่เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวเขาก็ยุบลงแบบนี้จ้ะ เป็นดอกสีน้ำตาลนั่นล่ะ แต่ว่าคนไทยพากันเอิ้นเห็ดแตรดำแหมจ้ะ แม่นุชก็เอิ้นนำเพิ่นนั่นล่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ แม่นุชล้างสะเด็ดน้ำไว้ละ เดี๋ยวแม่นุชพาเฮ็ดก้อยเห็ดแตรจ้า เห็ดที่เก็บมาจากป่านอร์เวย์เนาะจ้ะ ไปกันจ้ะ จ้า บัดนี้ก็มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮากันเลยเนาะ แน่นอนที่สุดว่าก้อยเห็ดแตรดำก็ต้องมีนี่ เห็ดแตรดำ เห็ดแตรที่แม่นุชไปเก็บมาล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแบบนี้เนาะจ้ะ พร้อมที่จะเอาไปลวกกับน้ำร้อนเนาะ ก็กะเอาเลยจ้ะ แม่นุชก็บอกบ่ถืกว่าปริมาณเท่าใดเนาะ หรือว่าเห็ดอื่นๆ ที่เพื่อนๆ สิเอามาก้อยก็ได้เนาะจ้ะ เป็นเห็ดนางฟงนางฟ้า เห็ดอิหยังแม่นุชว่าก็เอามาเฮ็ดก้อยแบบอีสานบ้านเฮาได้เบิดเนาะจ้ะ มาเบิ่งกัน นี่ก็จะมีต้นหอมจ้า มีหมากนาวเนาะ มีหอมใหญ่หั่นแบบนี้ พริกซอย 6 เม็ด มักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย แล้วก็สะระแหน่สดๆ จากสวนเฮาเองจ้า น้ำปลานะคะ ข้าวคั่ว พริกป่นเนาะจ้ะ ก็จะมีแค่นี้ล่ะจ้ะ เครื่องปรุงวัตถุดิบอิหยังทั้งหลายแหล่เนาะ ก็จะมีกะละมังแม่นุชเอาไว้ยำ แล้วก็นี่จ้า แม่นุชต้มน้ำสำหรับลวกเห็ดจ้า เดี๋ยวปะไปเฮ็ดกันบัดนี้จ้ะ น้ำเดือดแบบนี้แล้วแม่นุชก็จะเอาเห็ดนี่จ้า เห็ดที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลงไปลวกเนาะจ้ะ เบิ่งเหมือนจะหลายเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่หลายดอก เพราะว่าเห็ดเดี๋ยวเขาก็ยุบลง แม่นุชล้างทำความสะอาดมาแบบสองน้ำเลยจ้ะ สองสามน้ำ ต้องเปิดเขาออก เนี่ยเห็นบ่ แม่นุชเปิดบ่เบิดแบบนี้จ้ะ ต้องแกะออกแบบนี้ นี่ โอ้ย วางมันไปถืกเตาดับจ้ะ นี่ ลวกกับน้ำแบบฮ้อนๆ เลยจ้ะ แม่นุชใส่น้ำหลายๆ จะได้เหมือนแบบล้างไปในโตเลยจ้ะ นี่ ใส่ลงไป หล่นๆ ลงไปก็เก็บขึ้นมา ก็จะลวกแบบนี้จ้ะ ลวกแบบนี้ ล้างแบบนี้ ลวกใส่น้ำหลายๆ แม่นุชว่าก็จะเหมือนเป็นการล้างอีกรอบนึงนั่นล่ะจ้ะ เนาะ กว่าจะได้กินแหมจ้ะ ไปเก็บมาแล้วก็ทำความสะอาด ต้องเห็ดแบบเนี้ยขาเขากลวง แม่นุชจะต้องฉีกทุกดอกจ้ะ แม่นุชเคยเห็นน้องคนที่ฮู้จักในเฟซบุ๊กอยู่เมืองเดียวกันนี่แหละจ้ะ เพิ่นไปเก็บเห็ดอันนี้มาหลายๆ เพิ่นเอาไปเฮ็ดแหนมเห็ดเนาะ ไปเฮ็ดแหนมเห็ด แม่นุชก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน แล้วก็เฮ็ดบ่เป็น แม่นุชเฮ็ดอาหารอิหยังบ่ค่อยเป็นดอกจ้ะ เฮ็ดเป็นก็คือมั่วๆ เอา เฮ็ดไปทั่วทีปอิหยังประมาณจั่งซี้ นี่จ้า ตอนนี้แม่นุชก็ลวกกับน้ำเดือดๆ แบบนี้เนาะจ้ะ แม่นุชก็จะคนๆๆ แบบนี้ให้เศษอิหยังที่เกาะอยู่กับเห็ดหลุดออกเนาะ ทีนี้แม่นุชก็จะปิดเตาจ้ะ แต่ว่าแม่นุชล้างมาสองสามน้ำแล้วล่ะจ้ะ ก็จะปิดเตานะคะ แม่นุชก็จะช้อนเห็ดขึ้นมา นี่ คนๆๆ ให้เศษอิหยังหลุดๆ ออก ก็เป็นธรรมดาของเห็ดธรรมชาติเนาะจ้ะ อาจจะมีเศษดิน เศษหญ้า เศษอิหยังติดมา นี่แม่นุชก็จะช้อนขึ้นมาใส่กะละมังที่เฮาจะเอาไปก้อยจ้ะ ภาษากลางก็คงเอิ้นว่ายำแหละเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าภาษาอีสานเอิ้นก้อยเห็ดจ้ะ ก้อยเห็ดแตร นี่ เห็ดแบบเกือบเต็มกะละมังได้มาแค่นี้เองจ้ะ ตอนยุบลง แต่ว่าตอนล้างแม่นุชก็ฉีกทุกดอกจ้ะ เพราะว่าเห็ดแตรขาเขาจะเป็นฮู เผื่อมีแมลงแมลงก็เป็นธรรมดาของธรรมชาติของเห็ดป่านั่นล่ะเนาะจ้ะ มีแมลงมีอิหยังแหน่เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเฮาก็เอามาล้างแล้วก็ทำความสะอาดเอา บ่แม่นเห็ดที่มาจากฟาร์มมาจากหยังเนาะจ้ะ เห็ดป่าธรรมชาติที่แม่นุชพาไปเก็บนั่นล่ะจ้ะ มาแล้วก็มาลวกแบบนี้ เบิดแล้วบ่ เห็ดที่ไปเก็บมาสองรอบจ้ะ ได้แค่นี้ละ ในตะกร้าเหมือนจะหลายเนาะ แต่ว่าพอเอามาแล้วก็เอาน้ำออกอีก น้ำที่ค้างๆ มา รินออก ภาษาอีสานเอิ้นยินออกว่าซั่นจ้ะ รินน้ำออกไป นี่ ก็จะมาเริ่มก้อยกันเลยบัดเทื่อนี้ จ้า บัดนี้เราก็จะมาปรุงรสกันเลยจ้า กะอาหารไทยก็เป็นเรื่องปกติที่ชิมไปนำเนาะจ้ะ แม่นุชจะใส่น้ำปลาไป 2 ช้อนโต๊ะก่อน พริกป่น มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย แม่นุชใส่ไป 1 ช้อนชาพูนๆ กะเอาโลดจ้ะ มะนาว หอมใหญ่ครึ่งหัวจ้ะ คลุกไปเลยนี่ล่ะ สูตรง่ายๆ บ้านๆ เนาะ เฮ็ดอาหารในครัวความจริงเฮาก็บ่ได้ตวงอิหยังปานนั้นดอก พริก 6 เม็ดจ้า มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย แม่นุชใส่ทั้งพริกป่นแล้วก็พริกสดจ้ะ คลุกไปเลย นี่ก้อย เดี๋ยวค่อยใส่ข้าวคั่ว ก้อยเห็ด คลุกให้เข้ากัน คันขาดคันเกิน คันขาดก็ค่อยเติม แต่คันเกินนี่แม่นุชว่ามันก็จะยากเนาะจ้ะ คลุกไป ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วแม่นุชคั่วเองตำเองจ้ะ อาจจะบ่ค่อยแหลกปานใด ข้าวคั่วแม่นุชจะใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหอมๆ หอมก็เป็นหอมม่วงหรือว่าหอมแดงก็ได้จ้ะ ก็เอาที่ แม่นุชก็ใส่วัตถุดิบเท่าที่มีในครัวเฮานี่ล่ะเนาะจ้ะ กินกับผัก มื้อนี้จะกินแค่นี้ล่ะจ้ะ ลดหุ่น ลดหุ่นพะนะ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งเนาะ แม่นุชกินคนเดียว แม่นุชก็เอาช้อนนี่ล่ะ ชิมโลดจ้ะ เพิ่มน้ำปลาไปอีก เพิ่มน้ำปลาไปอีก 2 ช้อนจ้ะ หอม หอมซอย สะระแหน่เดี๋ยวค่อยโรยตอนท้ายเนาะ นี่ ตามมีตามเกิด เห็ดป่าสดๆ ที่ไปเก็บมาจ้ะ นะคะ ลาบเห็ด ก้อยเห็ด แม่นุชข้าวคั่วหน่อยไปเนาะ ใส่ข้าวคั่วไปอีกจัก 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ ข้าวคั่ว คลุกๆ ให้เข้ากันละจ้ะ ชิมเบิ่งอีกรอบหนึ่ง มะนาว คลุกๆ ไปอีกจ้ะ ขาดอีหยังก็เติมเอา แค่นี้ล่ะจ้ะ ง่ายๆ บ้านๆ เนาะ อีสานบ้านเฮา ก็บ่ค่อยได้ใส่อีหยังหลายดอก ก็คือว่าใส่เท่าที่มีในครัวเนาะ แม่นุชก็ใหญ่มาจากครอบครัวที่แบบ คนอีสานบ้านนอกอะจ้ะ แม่นุชว่าก็บ่ได้แตกต่างกันเท่าใดเนาะ นี่มาชิมเบิ่งอีกรอบว่าได้บ่ ถ้าได้ก็พร้อมเสิร์ฟ แม่นุชว่ามันขาดความนัวจ้ะ แม่นุชเพิ่มน้ำปลาร้าไปอีก น้ำปลาร้า 1 ช้อนโต๊ะ ปกติเมนูลาบเมนูก้อยก็บ่ใส่ปลาร้าดอกจ้ะ แต่แม่นุชว่าเห็ดอันนี้มันเป็นจืดๆ นะจ๊ะ มันเป็นบอกบ่ถูกเนาะ มันบ่นัวแหมจ้ะ แม่นุชเพิ่มอันน้ำปลาร้าไปอีก น่าจะเข้ากันละบัดนี้ ได้น้ำปลาร้าเข้าไปนี่ ปกติถ้าเป็นก้อย ถ้าเป็นยำอันอื่นก็จะบ่ใส่น้ำปลาร้าดอกจ้ะ แต่ว่าก้อยเห็ดอันนี้มันรสชาติมันจั่งใดดอก ได้น้ำปลาร้าเข้าไปบัดนี้เลิศเลยจ้ะ แม่นุชว่ามันโอเคเลย ตรงใส่น้ำปลาร้าเข้าไป อร่อยละจ้ะ ก้อยเห็ด มาบัดนี้ก็จัดใส่จาน สะระแหน่ไปนำนิดนึง โอ้ย ใส่สะระแหน่ลงไปนำ นี่ ก้อยเห็ดนะจ๊ะ จัดใส่จานซะตัวจ้ะบัดนี้ มาถ้าเบิ่งสิอยู่ได้บ่กินแค่นี้แหม เฮ็ดเป็นสิลด จะลดความองความอ้วน ป๊าด คือหลายแท้จ้ะ หลายเติบอยู่ นี่ เมนูลดความอ้วนหั้นนะ เป็นแบบมังสวิรัติเนาะจ้ะ บ่แม่นสิมีน้ำปลา มีน้ำปลาร้าเนาะ มังสวิรัติได้อยู่ แต่ว่าบ่แม่นเจ นี่ เรียบร้อยจ้ะ ก้อยเห็ดแตรของแม่นุชเนาะ แล้วก็สะระแหน่ที่เหลือ โรยๆ ลงไปนะจ๊ะ นี่แบบนี้ ก้อยเห็ดแบบอีสานบ้านเฮาจ้ะ นี่เลย น่ากินบ่ น่ากินบ่จ้ะ ก้อยเห็ดแตรที่แม่นุชไปเก็บมาจากป่านั่นล่ะจ้า น่ากินบ่ น่ากินบ่ เรียบร้อยจ้า นี่ น่ากินบ่ น่ากินบ่ นี่จ้า ตอนนี้นี่เลยเมนูก้อยเห็ดแตร เห็ดแตรดำเนาะ เห็ดป่านอร์เวย์ ที่แม่นุชไปเก็บมามื้อนั้นกะเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินบ่จ้า รสชาติพอแม่นุชเพิ่มน้ำปลาร้าเข้าไป เด็ดเลยจ้ะวันนี้ บ่แม่นขาดหยัง บ่แม่นขาดหยัง ที่แท้ขาดน้ำปลาร้านั่นเองจ้ะ นี่ น่ากินบ่ น่ากินบ่ นี่ หอมคักจ้ะ โอเคจ้า มื้อนี้ก็จะประมาณนี้แหละเนาะจ้ะ แม่นุชเอาเมนูเห็ดป่านอร์เวย์ เห็ดแตร ที่แม่นุชพาเข้าป่าไปบุกป่าฝ่าดงไปเก็บมาก็จะได้หนึ่งเมนูแบบนี้ นั่นก็คือก้อยเห็ดนั่นเองจ้า โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ แม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันจ้ะ สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ จั่งใดก็แวะเข้ามาแนะนำติชมจ้ะ แล้วก็อย่าลืมซัพพอร์ต แล้วก็ให้กำลังใจแม่นุชด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ สำหรับมื้อนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับก้อยเห็ดหอมๆ แซ่บๆ แบบนี้ล่ะจ้า มาจ้า กินข้าวกับแม่นุชมาเด้อจ้ะ โอเค มื้อนี้แม่นุชไปละจ้า บายค่ะ บาย